ความลับของคู่แข่ง ทำไมเขาขายบ้านหมดภายใน1เดือน นะฮะก็ หัวข้อนี้คิดว่าเอ๊ะหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะมันมีด้วยเหรอครับที่ว่า บางโครงการสร้างบ้านขายเนี่ยนะฮะ1เดือนหมด ทำไมบางโครงการเพิ่งเปิดขายไปไม่ถึงเดือน กลับขึ้นไปว่า ขายหมดแล้วนะฮะ ติดจองหมดเลย แต่ของเรามาครึ่งปีแล้วยังไม่มีใครมาดู หลายคนคิดว่าเขาโชคดีนะครับ มีทีมงานที่มีทุนนะแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะฮะ คนที่ขายหมดไว ไม่ได้อาศัยดวงอย่างเดียวนะฮะ แต่เขาวางแผนล่วงหน้าแบบมืออาชีพเลย ความลับไม่ได้อยู่ที่โฆษณาแพง หรือบ้านสวยกว่าใครนะฮะ แต่มันอยู่ที่กลยุทธ์ก่อนการเปิดขายจริง เขารู้ว่า จะให้ตลาดเห็นอะไร เขาเตรียมเรื่องเล่าของโครงการตั้งแต่ยังไม่เทปูน และรู้ว่าต้องทำอย่างไรให้ลูกค้ารู้สึกว่า ถ้าไม่รีบจองตอนนี้นะฮะพลาดโอกาส ดีๆไปแน่นอน ทั้งหมดนี้คือศิลปะของการขายเร็วครับ โดยไม่ต้องลดราคาบ้านแม้แต่บาทเดียว โครงการที่ขายเร็วนะครับขายหมดภายใน1เดือนเนี่ย เขาไม่ได้เริ่มจากบ้านแต่เริ่มจากการตลาด วางภาพลักษณ์และจุดขายให้ชัดเจนก่อนเปิดขายจริง มีแผนการเปิด presale ขายที่แม่นยำ มียอดจองก่อนสร้างจริงทำให้ หมุนเงินได้ตั้งแต่เริ่มต้นยังไม่ลงเข็มนะ เขาสื่อสารแบบ storytelling คือเล่าเรื่องชีวิตในบ้านไม่ใช่แค่ขายพื้นที่หรือวัสดุนะฮะ เข้าใจพฤติกรรมลูกค้าใช้การเก็บข้อมูลลูกค้าในพื้นที่ แล้วมาวิเคราะห์ว่าลูกค้าแบบไหนชอบอะไรจะซื้อบ้านได้ราคาเท่าไหร่ โครงการที่ รู้จริงตั้งแต่วันแรก จะใช้ภาพจำลองใช้ป้ายใช้การสื่อสารออนไลน์นะครับเพื่อ สร้างภาพว่าพร้อมขายจริงๆ โครงการมีระบบทีมขายมีการบริหาร ล่วงหน้าชัดเจนนะครับมีลูกค้าทักเข้ามาไม่เคยเสียโอกาสแม้แต่รายเดียว นี่แหละครับคือเบื้องหลังของการ ขายหมดภายใน1เดือนไม่ใช่ความบังเอิญแต่มันคือผลลัพธ์ของการ วางแผนทุกอย่างก่อนเริ่มโครงการ ธุรกิจสร้างบ้านสร้างแบรนด์หมู่บ้านขายนะครับไม่ได้แข่งขันกันว่าใครสร้างสวย แต่มันแข่งขันกันที่ว่าใครทำให้ตลาดเห็นก่อนและอยากซื้อก่อน คำถามก็คือคุณจะรอให้บ้านเสร็จก่อนแล้วค่อยเริ่มขาย หรือว่า เริ่มวางระบบ ขายตั้งแต่วันนี้ ทำให้เราสามารถขายหมดได้ตั้งแต่เดือนแรกแน่นอนครับ